โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเรานี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat กันเองนะสำหรับวันนี้เราจะมาสุ่ม Super Fest กันนั่นเองนะฮะก็มี 66 ใบนะฮะแล้วก็สุ่มอีก น่าจะถึง100นะน่าจะถึง100เป๊ะๆเลยแหละ ก็ตัวที่ผมอยากได้มีตัวเดียวเลยตัวใหม่นะฮะ King of Doom Pono ซึ่งเป็นตัวใหม่ ใหม่ได้ <laughs> ใหม่ในเซิร์ฟนี้แล้วกันนะฮะกว่าจะเข้ามานี่รอยั้งนาน โอเค ไปลุยกันที่ 11 roll แรกเลย โอกาส 10% เลยนะ ไม่มาเลยเหรอ Mercat Gunslinger ไม่มีวี่แววเลย Archer เอ้ย มาแล้ววินดี้ตัวแรก เอ้ย โอ้โห คากุยะ 11 roll แรกออกมา2ตัว ซึ่งเป็นตัวที่ ไม่ได้ใช้ โอ้ เป็นตัวซ้ำแล้วก็เป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้ด้วยนะฮะ ล็อกเกอร์ซาลอนได้อยู่ อันนี้โรเวอร์ก็พอได้ใช้ โอเค เรื่อยๆเรื่อยๆ ขอตัวใหม่อ่ะ อยากได้ตัวใหม่ พระสึ แฮกเกอร์ โอเค ดีอยู่ เนิร์ดแคท ล็อกเกอร์ โอเค ได้ Dark Cat Eye มา1อัน สุ่มครั้งต่อไปได้ Dark Cat Eye 2อัน เป็นของแถม ซึ่งไม่อยากได้เลยอะ อยากได้แบบตัวใหม่ King of Doom Pono ไป อ่าฮะ Rover Bad Cat โอเค ลูซิเฟอร์ ลูซิเฟอร์ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ถึงจะเป็นเซตที่เทพก็ตามนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยเจ้าตัวนี้ โอเค ไพเรต มันออกยูเบอร์เยอะอยู่นะ 3 ตัวละ แต่ว่า มันเป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยดิ ล็อกเกอร์ อีก 64 โลนะฮะ ฮิปฮอป โอเค ตัวนี้ต้องการอย่างมากเลย มาสวยอยู่ เป็นไปได้นะ ของฮิปฮอปสัก100ตัวไป <laughs> โอเค โอเค แอปเปิล เหมือนได้กลิ่น ถ้าสุ่มไม่ได้ยูเบอร์แบบ 20 โลติด มันน่าจะมีกลิ่นโอกาสได้ น่าจะมีสูงละ วิลแคทโอเค เกลือไปอีกตัวนึง ใกล้ถึงครึ่งหนึ่งละ50ใบ ใกล้ถึงละ บิชอปโอเค อีก8ใบเราจะสุ่มครบ50ตัว กันสลิงเกอร์ อาเชอร์โอเค เฟนเซอร์กลิ่นเริ่มมาละกลิ่นเริ่มมากลิ่นแห่งความเกลือนี่แหละ ปกติแบบ ตัวแบบพวกดีๆมันจะแบบให้เกลือมาก่อนไงเกลือเยอะแล้วก็ตัวดีมาท้ายสุดเลยใช่ไหม อันนี้ผมคิดเองนะน่าจะใช่ โอเค เกลือไม่เป็นไรเกลือไปก่อนเดี๋ยวของดีมันจะตามมาเอง <laughs> โทสเตอร์เอ้ย โอเคโลเวอร์ ใบที่50โอเคยูเบอร์ออกแต่เป็นตัวซ้ำคาโมคุระเอามาทำไม เป็นตัวที่แบบไม่ได้ใช้เลย ออกกี่ตัวละ4ตัวได้ละ โอเค ลาดวอสไม่ได้ใช้อีกตัวหนึ่งแต่ไปใช้เป็นคอมโบได้อยู่ซึ่งเราก็มีแล้วไง โอเคโคทัสึ โปโกะ โมโมทาโร่ โอ้แต่ละตัว ขอร้องขอร้องเลยเอาแบบตัวที่ได้ใช้เยอะมาดี กันสลิงเกอร์โอเค ออกแต่กันสลิงเกอร์เนี่ย ฮิปฮอปสัก50ตัวไป ขอแบบเยอะๆหน่อยฮิปฮอปอ่ะ โอเคตัวใหม่ในที่สุดก็ได้ตัวใหม่สักทีแค่เทนงู อ้าย นึกว่าจะเกลือซะแล้ว โอเคตีฟแคท คือ ใบที่60 60ใบได้ตัวใหม่มา1ตัวคุ้มไหมวะเนี่ย61แล้ววิชูแคท บิชอป เมอร์เอ้ยเมอร์ก็ได้ใช้อยู่มา ต้องการเป็นอย่างมากเลย ตัวโหดๆ ชาแมน เกลือ ดิสโค คือแบบแห้งเลยนะ สุ่มจนหมดอะถ้า collab มาเนี่ยร้องไห้เลยอะ <laughs> เทหมดหน้าตักเลยนะเอ Super Fest เนี่ย นานๆที่จะมานะ ติปแคทเกลืออีกแล้ว รัวๆจะได้ไหมเนี่ยหน้าตู้น่ะ โอเควิชู สวอตแมน อยากได้ร่างดำน่ะสักตัวขอสักตัวเหอะ อ้าว <laughs> โอ้ขออะไรได้อย่างนั้นตัวที่โหดที่สุดในเกมคาซาริแต่เรามีซ้ำเนี่ยดิแม่งเอ๋ยแต่ก็ได้อยู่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  นี่ตัวที่โหดที่สุดในเกม แบบบวก2ขอไปแลกตัวอื่นได้ไหมฮะ <laughs> อยากได้ดาร์กโพโนอยากได้ตัวใหม่ไงเอาไปลงดัน โอเคไวกิ้ง คุ้มแล้วแหละคุ้มแล้วแหละร้อยใบได้ คาสลีอ่ะ แคสลี่ดิ ดาร์คแคสลี่ ตัวที่โหดที่สุดในเกมแต่ อยากได้โพโน มัน slow ด้วยอ่ะ ถ้าแบบ อัพจนตันน่าจะแบบพอเป็นตัว damage ได้เลยแหละนะฮะ damage ผสมเข้า controller <laughs> slow แบบ slow แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ โอเค เธอแคท แต่มันก็เท่ดีนะแบบ ชาร์จแล้วปล่อยยิงไกลๆฟิตแคท ไม่ให้เลย <laughs> โพโนโพโนไม่มาเลย โอเค โอเคเธอแคท80 โล ผ่านไปแล้ว เซิร์ฟเฟอร์แคท ไวกิ้ง โวลี มีแล้ว <laughs> เซตโปเกมอนรู้สึกผมจะเก็บครบทุกตัวแล้วนะ เหลือตัวน้ำแข็งตัวเดียว และว้าไพเรต โปโก เหลืออีก14ใบ ที่ผมจะสุ่มนะฮะ อาเชอร์แคท โอเมจิ โอเค อีก12นะฮะ เพราะว่าอีกใบหนึ่งผมรับรวมไอ้ที่มันลดราคาด้วยแหละนะฮะ ที่ผมยังไม่ได้ใช้ เพราะว่าถ้าจะให้สุ่มเต็มราคาคงไม่สุ่มหรอก <laughs> แบบ สุ่ม150กระป๋องเนี่ยรู้สึกมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ นิมแคท ตัวซ้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันซ้ำเยอะหรือว่าผมมียูเบอร์เยอะวะเนี่ย <laughs> น่าจะอย่างหลังมากกว่าแบบแม่งออกแต่ตัวซ้ำเลยมีตัวไม่ซ้ำอยู่ มาอีกตัว ขยันซ้ำจริงนะ <laughs> ออกกันดีแล้วแต่ขอตัวอื่นได้เปล่า ตัวไม่ซ้ำอ่ะ ตัวซ้ำออกเยอะมาก ตอนนี้ โอเค อีกตัวหนึ่งที่ไม่ซ้ำนะฮะ ชาร์ปชูเตอร์ 2ตัวละ ได้ยูเบอร์ใหม่มา2ตัวละ แบบ โอ้โห ดีใจ แทบน้ำตาไหลที่แบบมีตัวที่ไม่ซ้ำ <laughs> หน้าตู้ออก2ตัวฮะ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละนะฮะ 50โลออกตัวดำ1ตัวก็คุ้มแล้วแหละ แต่เสียดายที่แบบโชคไม่ค่อยดีนะฮะ ได้ตัวซ้ำ โอเค ใบสุดท้าย 30กระป๋อง โอเค ทินแคทได้อยู่ <laughs> ได้ตรงไหนเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะ ทินแคท โอเค เหลือ รอบแก้ตัวฮะ 4ใบสุดท้าย โอเค ฟัก ตัวซ้ำ แถมไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เอ้ย แสงสีแดงอย่างนี้ ลิลิน จบเลย ลิลิน และ โอ้โห ตัวซ้ำไปเฉย โอเคไปสุดท้าย โอเคโบรา แพตตินัมโคตรเกลือ อยากจะทุบหน้าจอ แม่งเอ๋ย โอเคอีส51โหยูเบอร์ มีแต่ตัวซ้ำทั้งนั้น โอเค ก็ย่อยเป็น NP ฮะ ชาแมน ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วตัวนี้ ยุดออเลยก็ได้ <laughs> ไม่ ขี้เกียจมานั่งแยกแล้วว่าตัวไหนได้ใช้ไม่ได้ใช้ โอเค user rank up นะฮะ แล้วก็ โอ้โห ได้ของแถมมา100ใบ <laughs> สุ่มไป100ครั้ง ได้ของแถมมา100ใบ โอเค มาดูแมวยูเบอร์ที่ผมมีนะฮะ ก็มีตัวใหม่นี่ แคทเทนงู กับอีกตัวหนึ่งอยู่ในว่า Sharp Shooter นี่ไง ใกล้เสเทพเลย แล้วก็อีก2ตัวที่แบบแม่ง คือถ้าไม่ซ้ำอาจจะดีใจมากเลยนะ แต่ว่าอันนี้มันซ้ำได้ดี ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าเป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมแล้วกัน โอเค และสำหรับในวันนี้นะก็มีเพียงเท่านี้ฮะ ไว้เจอคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับผม